จังไดโอเคบ่
อื้อหือ ยอด โอ้ยได้เวลาเก็บร้านแล้วมื้อนี้เหลือไข่หำ แล้วก็ไข่หลังไส้อ่อนจ้ะมื้อนี้อย่างละเล็กอย่างละน้อย เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินแลงมื้อนี้มะ
ลาบสุกเนาะ
จ้านี่สองคนตายายก็สิพอแล้วอยู่ตัวแล้วครับอยู่ตัว <laughs> จัดไปเฮา เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินแลงกันนะ อ่า
เอาละน้ำเดือดแล้ว
น้ำซุปกระเดือดเรียบร้อยแล้ว
ลวกไก่สุกไปแล้วก็แม่
จ้ะ จัดหนักจัดเต็มแล้วมื้อนี้เฮา ลวกซ้ำนี่ก็พอแล้วพ่อเอ้ยไป โอ
นี่
้
ลาบแบบนี้จะต้องเป็นตอนๆแบบนี้แหละครับผม
ย เหลี่ยมยบยบสีสันจ้า
อ่า ร่วมมีสามสหายแล้วมือนี่
จ้า จัดไป มื้อนี้ขอกินอำลำซะเถอะเพราะว่ามันมีใส่อยู่แล้วนะ
เอา
น้ำปลาจ้า ชุบ อืม หอมแดงหอมแขกใส่ไปน้ำมันไม่ค่อย หวานเพราะว่ามันเป็นลาบสุก โอ้ย
แต่ที สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาเดินมาเดินมากินข้าวน้ำกัน
มามื้อนี้ ลาบสุก
ร่วมมิตรสามเกลือเลย
ลาบสุก <laughs>
สามเกลือแบบ
ตำเกลืออันตราย <laughs>
มีทั้งใส่ทั้งไข่หำมีทั้ง ไข่หลัง
แต่ว่า
เขาเอิ้นลาบสุกสามเกลือ
ใส่อ่อนแต่แซ่บแต่แซ่บของมักยายนง
แมน มีไข่หลังมีไข่หำมีไส้อ่อนโอ้โหเฮ็ดสุกแล้วบ่ต้องห่วงเลย
จ้า
สำหรับ
บ่ต้องย้านบ่ต้องย้านมา
สหายสายดิบ
ของแซ่บของแซ่บ
คุยรถเนี่ย สุกแล้วพี่น้องมา
อืม หอม <laughs> เฮ็ดอยู่ร้านมากินอยู่บ้าน <laughs> อืม ใครอยากสั่งได้ อยู่ร้านมีจ้ะเมนูนี่ สุกก็ได้ดิบก็ได้
แล้วแต่ใจมัก
<laughs> สั่งอันไหนยายนงก็จัดให้คือเก่า อืม
อืม เจ้าถิ่นคือหลายหรอก
ขนาดอยู่ในบ้านเอง <laughs> อืม มันก็นะ มันนุ่มๆเด้ ไข่หำ <laughs> อืม
คำขอซื้อ
ว้าอืมคือหลายค่ะ แซ่บ <laughs> บางคนก็ ก้อยดิบ ร้อยเลือด <laughs> เลือดโชกโชกว่าซั่นว่า ยามมานั่งพักผ่อนกินของสิแซ่บแซ่บ <laughs>
ว้าย อืม แซ่บครับพี่น้องนี่ อืม อือหือ
ลวกหน่อยหนึ่งมันหอมห่วยๆดีแท้ อืม ถ้าผู้ใดบ่กล้ากินดิบก็ บอกให้น้องลวกให้ซะก่อนก็ได้จั่งค่อยก้อย
ลวกให้สุกๆนะ
จ้ะ แซ่บเลยความเนาะ
มันดี
มัน <coughs> ใส่กับมันไข่หลังกับมันไข่หำก็ยังมันไปอีก <laughs> อืม
เสียงฟ้าฮ้องตึ้มตึ้มเลย เอา ว้า ถือพริกหรอ น้องเอ้ย พวกเครื่องในเนี่ยเราเอามาเฮ็ดสุกก่อนก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง
แม่นมันมันออกมันเนาะพอเนาะ
อืม มันจะออกหวาน
มันมันหวานหวาน ยังมาพอเครื่องปรุงแล้วโอ้โห แซ่บ
มามามาตั้งวงนี่เลย เข้ากันเด้อ พี่น้องเอ้ย เข้ากันครับ
โอ้ ของแซ่บ
พวกไข่หำไข่หลังเนี่ยส่วนมาก แถวบ้านเราก็บ่ค่อยมีดอก
อืม
อืม เพราะว่า
พ่อครัวแม่ครัวก็ปาด
อืม
จุเองเลย
ส่วนมากคันอยู่กรุงเทพก็สิมีอยู่ครับผมแถวบ้านผม แต่ว่าถือเป็นของแปลกเขาเจ้าก็บ่ค่อยกิน มีแต่
แปลกแปลกแต่แซ่บ
อืม
<laughs>
มีแต่ พวกสายโหดนำกันกินนะ
พวกสายโหดอีหลีนี่บอกให้ยายน้องหั่นโตโลตะเละโกโลเกเลบ่ไง
ลวกจิ้มนะ
ร้อยเลือด
ร้อยร้อยเลือดก็มี
<laughs>
อันนี้บอกถึงว่าคนที่เคยกินเนาะ
อืม
คนบ่เคยกินก็อย่าว่ากัน ว้า
ตะกี้แต่ยายน้องเป็นเด็กน้อยเนาะ พ่อใหญ่ว่าแต่ปาดปุ๊บ เขาสิไปปาดเอาไข่หำ บ่ได้จ้ำแจ่วบ่ได้จ้ำน้ำปลาเดะ ยำกินเลยแหม
ไข่หำมะพร้าว บ่เหลือตับ
เพิ่นว่ามันแข็งแรงว่าซั่น <laughs> อ๋อ กินข้าวยามใดก็แซ่บทุกเที่ยว
จั่งซี้เหมาะกับกับแกล้ม
แม่น
เพราะว่ามันสิกึ่งสุกกึ่งดิบจั่งใด
จ้ะ
มันหวานจ๊วยๆนี่โอ๊ย จักเป๊กเข้าไป
<laughs>
ไข่หลังเนี่ยแม้นเราลวกเนี่ยก็คือดิบคือเก่า
มันก็สีนี้คือเก่าจ้ะ
เป็นเป็นสีเลือดคือเก่า มันสิบ่คือแบบอื่น
ลวกจน
อืม
จนเหลือนิดเดียวก็
อืม
ออกแดงคือเก่า
แม่น กินข้าวเบิดเว้ย
<laughs>
คันไผอยากใส่เนื้อก็ใส่เข้าไปครับ
ใส่ได้จ้ะ
ใส่ทุกอย่าง
ใส่สามสิบกีบใส่ตับไปอีกก็ได้ อันนี้มันยัง มันมีอยู่เท่านี้ยายน้องก็เลยเก็บตกมา <coughs> ได้กินสองคนตายายก็คือว่าสิอิ่มอยู่นะ <laughs>
มันเหลือบ่ล่ะครับผม อืมเอาเบิดแล้วล่ะพอแล้ว อืม เอาแค่อิ่มคือเก่าแล้วครับผม กินแค่อิ่ม เหลือก็เก็บไว้กินตอนดึกๆอืม
มื้อนี้ส่งตะเวนอยู่
อืมมีเวลาหลาย
<laughs>
ก็เพียงแต่เรามารู้จักกันแล้วก็มาเว้ากัน
จ้ะ
มาคุยกัน แล้วก็มาแนะนำวิธีการเฮ็ดกับแกล้มแซ่บๆเกี่ยวกับเนื้อกับไข่นะแต่ว่าต้องเป็นแบบอีสานบ้านเราครับ
แม่น
อืมบางคนอาจจะบ่เข้าใจว่าสิมากินตำนี้บ่แต่ผมเอามาคุยมาทักทายกันครับผม
แม่นจ้ะ
บางมื้อบางเว็นก็อาหารเดิมๆแต่
เพราะว่า
แต่ว่า
วิธีทำก็เฮ็ดให้เบิ่งตลอดเนาะพ่อเนาะอืม
แม่นครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับผม
จ้ะ
ถือว่ามาผมมาพ้อกันเนาะ
จ้ะ
ทักทายกันสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า